มาพรบักฮุงพี่น้อง มะละกอ สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาลาวเนเซีย มาเจอมะละกอ Tu peux prendre ça pour maman ลูก prendre encore un อืมมาเอาของหลายอย่างพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกทีเด้ออยู่บ้านเด้อว่าได้หยังแหน่โอเคจ้ะไปเบิ่งกันอีกทีสวัสดีพี่น้องจ๋าพี่น้องมาเด้อมากินน่ะตำบักหุ่งนำกันตำบักหุ่งพี่น้องกับไข่ไข่ดำคืออยากไข่ดำพี่น้องกินแต่ไข่ขาวบ่แล้วก็น้ำลายแตกบ่ได้มาอ้างเด้อพี่น้องเอามาให้กินน้ำ <laughs> เอาเบิ่งผักพี่น้องผักมีซ้ำมาปี ตามมีตามเกิดพี่น้องจ๋านี่ผักพวกเจ้าเห็นบ่นี่กุยจะค้ำก่อน อันผักกันนี่อันตามมีตามตามมีบ่แม่นตามเกิดเพราะว่ามันเกิดปลูกบ่ได้เนาะพี่น้องซื้อเขาเนาะมีอันนี้พร้อมส้มหมูแก้เผ็ดอืมแซ่บๆพี่น้อง มาเลยผักกาดหินผักกาดเขียวยางหินเลยไม่นี่แก้เผ็ดพร้อมพี่น้องจ๋าแกงอันนี้พริกกินกับส้มหมู กากหมูแก้เผ็ดพริกนี่กับส้มหมูแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเอิ้นสุภสุคนนะพี่น้องแซ่บๆเด้อได้บักเขียมากุยมากระเจี๊ยบกินสดแซ่บๆลองเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋าคืออยากไข่ดำกินแต่ไข่ขาว หาซื้อยากเลยต้องต้องไปร้านเอเชียนะแซ่บๆฟังเสียงหยำพี่น้องอืมไข่ดำเคยกินบ่พี่น้องไข่ดีๆไปเฮ็ดให้แงดแงดแงดออกดังหินหินมาเด้อจ้ามาเด้อจะถามเด้อว่ายายกลมจะกินคือบ่เห็นหน้าเห็นหน้ามันสิโดนพี่น้องกินซ้ำนี่ล่ะถ้าได้นั่งแล้วลืมข้าวเด้ห้าวอยู่ว่าซั่นเอาเอาซ้ำนี่ให้หมู่เจ้าหิวนำอุ้ยแซ่บอีหลีย่างเผ็ดเลยอืมก็ประกาศไปกาดหินออกดังอืมแซ่แล้วบัดนี้พี่น้องไปก่อนบัดนี้แซ่อันนี้ก็แงดของดำนี่แงดเนาะอยู่บ้านเฮาบ่อึดแต่ว่าอยู่เมืองฝรั่งเขาบ่กินของดำมีแต่ไข่ขาว มาเด้อบัดนี้พี่น้องไปก่อนบัดนี้ เอามาให้เบิ่งน้ำพี่น้อง พี่กันนี้ผู้ใดอยู่ยุโรปลองกินเด้อพี่น้อง เผ็ดได้ใจดีสะใจเลย บ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกกดติดตามกดไลค์กด กระดิ่งกิ่งกลางเนาะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมา ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องจ๋ามันมานๆเด้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ